Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมารีวิวนะครับ ชื่อเราต่างเป็นฮีโร่ของใครบางคนนะครับ เขียนโดยคุณทอฟฟี่แบรดชอว์นะครับ ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยได้มาช่วงงานสัปดาห์หนังสือ แต่ว่าผมไม่ได้ไปซื้อที่งานนะ ผมจองจาก สำนักพิมพ์คูปของคุณเอนิ้วกลม ซึ่งออกมาเนี่ยในซีรีส์เนี่ยมี สี่ เล่มนะครับ ก็คือของคุณเอเองของคุณพี่โจธนา แล้วก็ของคุณต้องกวีวุฒิแล้วก็ของทอฟฟี่แบรดชอว์นะครับคุณทอฟฟี่แบรดชอว์แล้วก็คุณทอฟฟี่แบรดชอว์ปัจจุบันก็เป็นนักศึกษา เอ็ม บี เอ ที่ธรรมศาสตร์ด้วย เลยขอหยิบเล่มนี้มาอ่านเป็นเล่มแรก เหตุผลมีคือผมเชิญคุณทอฟฟี่แบรดชอว์มาในงาน เอ็ม บี เอ ธรรมศาสตร์ Talk ด้วยนะครับ ก็เลยถือโอกาสว่าไหนๆคุณทอฟฟี่แบรดชอว์จะมาก็เลยขอ ตั้งชื่อ talk เนี้ย เป็นเรื่องของชื่อหนังสือเล่มนี้เลย เราต่างเป็นฮีโร่ของใครบางคนนะครับ เริ่มต้นเลยผมอ่านแล้วเนี่ยประทับใจนะ เป็นเรื่องราวของคนที่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แล้วก็ ทำเรื่องราวดีๆ คืออ่านแล้วมันดีต่อใจอ่ะ ถ้าสรุปสั้นๆเลยนะ คือดีต่อใจ ผมได้ สิบหก ข้อคิดครับ ข้อคิดแรกเลย ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดังหรือคนที่ประสบความสำเร็จอะไรมากมายครับ คนธรรมดาก็เป็นฮีโร่ละได้นะครับเพราะนั้นเวลาเราพูดถึงฮีโร่เนี่ยคนจะรู้สึกแบบหืมจะต้องเป็นคนดังแบบ ระดับโลกเนาะซึ่งคนดังก็เป็นฮีโร่ได้ใช่ หรือหรือต้องเป็นคนที่ทำอะไรที่มันแบบ โอ้โหแบบ ยิ่งใหญ่มากๆอะไรเงี้ยเป็นคนธรรมดาที่ทำอะไรยิ่งใหญ่มากๆไม่ใช่เลยครับ หนังสือตามชื่อเลยเราต่างเป็นฮีโร่ของใครบางคน ปัจจุบันนี้เราก็เป็นฮีโร่ของคนบางคนอยู่แล้วครับเราทำดีๆเราทำสิ่งดีๆให้ใครบางคนเนี่ยเราก็เป็นฮีโร่ของเขานะ ผมผมต่อยอดไปเลยนะเช่นคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นฮีโร่ของลูกนะ เพราะเราเลี้ยงดูเขานะเรารักเขานะ หรือลูกๆบางคนก็เป็นฮีโร่ของคุณพ่อคุณแม่นะ หรือเป็นเราอาจจะเป็นฮีโร่ของเพื่อนเราอาจจะมีเป็นฮีโร่ของคู่ชีวิตเรานะเพราะฉะนั้นฮีโร่เป็นคนธรรมดาครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดัง แต่คนดังก็เป็นคนธรรมดาได้ แล้วก็เป็นฮีโร่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้กีดกันว่าคนดังห้ามเป็นนะ แต่กำลังบอกว่าหนังสือคือบอกฮีโร่คือเรื่องราวคนธรรมดา แล้วก็เรื่องที่เล่ามานะที่คุณทอฟฟี่แบรดชอว์เล่ามาเนี่ย ก็เป็นคนธรรมดาครับเขาเขาไม่ได้เล่าเรื่องอีลอนมัสเขาไม่ได้เล่าเรื่องเรื่องบิลเกตเขาไม่ได้เล่าเรื่องคนดังระดับโลกคนรวยเป็นพันล้านเลยไม่ไม่ได้เล่าเรื่องพวกนั้นเลยฮะ ต้องต้องสารภาพว่าเกือบทุกคนที่เป็นเรื่องเล่าในหนังสือเล่มนี้ผมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนด้วย ข้อสองครับ ประสบการณ์เนี่ยเป็นเหมือนจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นที่เราค่อยๆสะสม จริงๆในหนังสือเนี่ยมีเคสมีเรื่องเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าก็มีเรื่องนึงที่คุณทอฟฟี่เล่าให้ฟังว่าเหมือนเขาเขาทำตุ๊กตาที่มันเหมือนกับ คือปกติตุ๊กตามันจะแบบ standard ใช่ไหมตุ๊กตาบาร์บี้ก็จะแบบหน้าตาแบบตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะเราเราจะเห็นอ่ะ แต่ว่า บางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นเป็นคนผิวสี เขาก็ไม่ต้องการตุ๊กตาบาร์บี้ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผิวขาวใช่ไหมผมทองอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็มีคนทำตุ๊กตาที่มันแบบ tailor-made อ่ะให้เหมือนกับ เจ้าของอ่ะบางทีเจ้าของเป็นคนพิการเนี่ยเราจะไม่เห็นตุ๊กตาที่พิการใช่ป่ะแต่ว่าที่เนี่ยเขาทำตุ๊กตาที่มันเหมือนเจ้าของอ่ะแล้วเจ้าของก็จะรักและภูมิใจแต่แต่พอยต์ประเด็นที่เรียนรู้ก็คือว่าทำไมเขาถึงทำเขาค่อยๆสะสมประสบการณ์ครับมันเหมือนค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ครับเพราะว่าตัวเขาเองก็เคยผ่านประสบการณ์พวกนี้มาก่อนแล้วเขารู้สึก ไม่ไม่ชอบอ่ะเขาเขาอยากที่จะได้อะไรที่ที่แบบตรงกับตัวเขาอะไรเงี้ย ซึ่งประสบการณ์นี้มันเป็นจิ๊กซอว์แล้วค่อยๆสะสมมานะครับ ข้อสามครับไม่ว่าจะเกิดเรื่องเลวร้ายอย่างไรครับก็ขอให้เรายังคงรักชีวิตของเรา ในหนังสือมีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องที่เลวร้ายเนาะเช่นการป่วยเป็นมะเร็งนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วเขาก็ยังรักชีวิตเขา เขาก็ยังต่อสู้กับกับโรคร้ายเหล่านั้นนะครับก็อ่านแล้วก็แบบซาบซึ้งอ่ะอ่านแล้วก็แบบตกผลึกชีวิตแบบนั้นดีกว่าสะท้อน ความรู้สึกสะท้อนชีวิตอะไรหลายๆอย่างออกมาแต่ว่าบทเรียนที่ได้ก็คือว่ามันไม่ไม่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องเลวร้ายอย่างไรเนี่ย รักชีวิตเราเถอะครับนะครับ ข้อสี่ครับ ดูแลตัวเองให้ดีครับเพราะถ้าเราดูดูแลดูแลตัวเองดีเราจะสามารถดูแลคนที่เรารักให้ดีได้ด้วย คุณทอฟฟี่เล่าถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณพ่อคุณแม่คุณทอฟฟี่ก็แน่นอนก็จะมีอายุค่อนข้างเยอะแล้วล่ะนะครับคราวนี้ ก็มีวันหนึ่งนะที่คุณพ่อต้องอยู่คนเดียวแล้วก็รู้สึกเหงาก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดแบบสมมุติว่าใครคนใดคนหนึ่งไม่อยู่เนี่ยอีกคนต้องเหงามากๆแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นนี่ก็เกิดแรงบันดาลใจให้ ทำตัวให้แข็งแรงเนาะดูแลตัวเองดีๆ จริงๆสำหรับอันนี้เป็นเป็นข้อคิดสำหรับจริงๆสำหรับทุกคนนะ ถ้าเราอยากให้คนที่เรารักมีความสุขสิ่งที่เราทำได้ง่ายที่สุดก็คือทำตัวเองให้มีความสุขทำตัวเองให้แข็งแรง ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกๆ happy สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรทำคือทำตัวเองให้มีความสุขทำตัวเองให้แข็งแรง ไม่ใช่ว่าอยากให้ลูก happy เราจึงต้องต้องแบบเสียสละจนกระทั่งไม่กินข้าวเพื่อเอาข้าวให้ลูกกินไม่ใช่แบบนั้นในในสถานะของคนที่มีกินนะครับ คือคือมันจะมีเคสแบบประเภทที่ว่าเออเรายากจนมากมีข้าวอยู่จานเดียวเพราะฉะนั้นเราจึงเสียสละให้ลูกอะไรเงี้ย คนก็เลยไปยึดว่าแบบการเสียสละมันคือสิ่งที่สุดยอดใช่ในสถานการณ์ที่มันมีข้าวอยู่จานเดียวไงมันไม่มีจะกินแล้วไงมันดูมันดูโอเคไงแต่ว่าบางทีข้าวอะไรมีเต็มไปหมดไม่ได้หรอกเราต้องเก็บให้ลูกตัวเราต้องกินอดๆอยากๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับแล้วลูกก็ไม่ได้ happy นะที่แบบได้กินข้าวโดยที่พ่อแม่อดอยากอะไรเงี้ยพอยต์คือว่า อยากให้ลูก happy เราต้องดูแลตัวเองให้ดี ถ้าเราซื้อของดีๆกิน มีความสุขในการกินลูกเขา happy แล้วครับ ง่ายๆเลยครับ ลูกก็เหมือนกันนะครับ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ happy ดูแลดูแลตัวเองให้ดีครับ ถ้าเราสุขภาพแข็งแรง คุณพ่อคุณแม่ก็จะมีความสุขนะครับ ก็ทั้งทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่พ่อแม่ลูกนะ สามีภรรยาคนรักเหมือนกัน ดูแล ตัวเองให้ดี แล้วถ้าเราตัวดูแลตัวเองดีเราแข็งแรงเนาะ เราจะมีพลังไปดูแลคนที่เรารักได้ด้วยนะ ลูกๆแข็งแรงก็ดูแลพ่อแม่ได้ พ่อแม่แข็งแรงก็จะดูแลดูแลลูกๆตอนป่วยได้นะครับ อันนั้นเป็นบทเรียนข้อที่สี่นะครับ ข้อที่ห้าครับ เราควรภูมิใจที่เราสามารถผ่านมาได้จนถึงตอนนี้ ในหนังสือคุณทัฟฟี่เล่าถึงแบบว่าสิ้นปีแล้วบางทีก็จะมานั่งคิดว่าไม่ปีนี้มันแย่งี้วะ ปีนี้มันแบบ คือคิดแบบนั้นก็ได้นะ แต่คิดแบบนั้นก็เชิงลบ จริงๆมันก็แย่แหละ แต่ว่าเราก็ควรจะภูมิใจนะ ที่ถึงขนาดแย่เนี่ย เราก็ยังผ่านมาครบปีเนี่ย ภูมิใจในตัวเองนะ ปรบมือให้ตัวเองหรือกอดตัวเองนะครับ ว่าเราผ่านมาไม่จำเป็นต้องรอปีใหม่นะครับ จนถึงปัจจุบันเนี้ย โอ้เศรษฐกิจโหดไหมโหดนะครับ หลายๆเรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่คุณก็ยังมาถึงจุดจุดจุดตรงนี้ได้ครับ ภูมิใจให้กับตัวเองมากๆนะครับ ข้อหกครับ ใส่ใจในงานที่เราทำเพื่อสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น โมเมนต์มหัศจรรย์จะเกิดขึ้นเองครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเรื่องนี้ผมได้ข้อคิดจาก กรณีหนึ่งที่เป็น ร้านซ่อมรองเท้า แล้วเขาซ่อมรองเท้าแบบประมาณว่า เก่ากึกยังไงเขาก็ซ่อมอะแล้วซ่อมให้มันคล้ายเดิมที่สุด เพราะว่าเรื่องนั้นมันมันมีคุณค่าในจิตใจของเจ้าของ ไม่งั้นเขาไม่เอามาซ่อมหรอก ถ้าเขาไม่มีคุณค่าในจิตใจเนี่ยเขาซื้อใหม่ไปแล้ว แต่นี่เอามาซ่อมเนี่ยเขาเลยซ่อมให้ดีที่สุด ผมผมผมต่อยอดไปถึงงานทุกงานเนี่ย ถ้าเราพยายามพยายามทำในงานเรื่องนั้นให้มันดีที่สุด สร้างคุณค่าให้เขามากที่สุดเนี่ย มันจะเกิดโมเมนต์มหัศจรรย์คือแบบมันมันไม่รู้สึกว่ามันเป็นงานแล้วอะมันรู้สึกถึงการได้เติมเต็มอะไรบางอย่าง ผมผมมีความรู้สึกนั้น อย่างเช่นการสอนเนี่ย เวลาเราตั้งใจมากๆในการให้คุณค่าให้สิ่งที่เราสอนเนี่ย ไม่มีใครต้องมาบอกเรานะอาจารย์สอนดีนู่นนี่นั่นไม่ต้องเลยครับ แค่เดินออกจากห้องเราก็จะรู้สึกเต็มอิ่มอะ พอยแบบนั้นนะครับ เจ็ดครับ ใช้ชีวิตให้คนที่เรารักภูมิใจ ผมว่าข้อคิดนี้ก็เป็นข้อคิดหนึ่งนะ เอ๊ะเราจะทำ อะไรยังไงดีนะ ลองถามว่าทำสิ่งนี้แล้วลูกเราภูมิใจในตัวเราไหม คุณพ่อคุณแม่เราภูมิใจในตัวเราไหม ถ้ามันใช่คือมันมันน่าจะเป็นสิ่งที่ควรทำอะ แต่ถ้าเกิดทำแล้วลูกไม่ภูมิใจ ทำแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ภูมิใจ เพื่อนเราไม่ภูมิใจ ผมว่าอย่าทำเหอะเนาะ ก็ลองลองใช้เป็นเกจมาตรวัดอันนึงดูนะครับ ว่าเขาเขาจะภูมิใจไหมกับสิ่งที่เราทำ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าต้องทำตามความต้องการของเขาเนาะ เราอยากเรียน บัญชีพ่ออยากให้เรียนหมอ เราเลยต้องเรียนหมอคนละคนละเคสกันนะคนละแบบกันนะอันนี้หมายถึง เรื่องศีลธรรมเรื่องความคิดอะไรพวกนั้นมากกว่านะครับ ข้อแปดครับ เราไม่จำเป็นต้องมีชีวิตแบบผู้ชนะ เราแค่มีชีวิตที่เป็นตัวของเราเองก็พอครับ คือถ้าใครเอาแบบแต่ตั้งโจทย์ว่าฉันจะต้องเอาชนะค้าคานกันฉันจะต้องเป็นผู้ชนะเสมอ คงเหนื่อย คืออยากจะทำก็ได้นะครับแต่ชีวิตคงเหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำคือเราเป็นใคร ใช้ชีวิตในแบบที่มันสอดคล้องกับความเป็นตัวตนเรามากที่สุด อ๋อตัวตนเราอยากนอนมันก็คงไม่ได้ถึงกับขนาดต้องลาออกมานอนนะเอาเอาอย่าไปให้มันสุดทางแต่ว่าเราเราเลือกชีวิตของเราให้มันใกล้เคียงกับไลฟ์สไตล์กับสิ่งที่เราอยากเป็นมากที่สุดผมเป็นคนที่อาจจะไม่ชอบ เป็น extrovert ไปปาร์ตี้ไปเจอผู้คนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ใช่อาชีพในฝันผมจึงไม่ใช่ event organizer เอ่อเป็นคนที่จัดปาร์ตี้เป็นคนที่ hang out ผมไม่ได้บอกว่าอาชีพพวกนั้นไม่ดีนะครับ แต่มันไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ผมไม่เหมาะกับตัวตนผม ผมจะไม่เหมาะกับคนกาพาไปลูกค้าไป entertain ผมไม่ชอบอย่างเงี้ย แต่มันจะมีคนที่ชอบครับเพราะฉะนั้นก็จะจะเลือกชีวิตให้มันมัน match ผมว่าเหมาะกับการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วแหละนะครับสำหรับผมนะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเหมาะใช่ไหม ข้อเก้าครับ เราควรทำให้คนที่อยู่ตรงหน้าเรารู้สึกได้รับการยอมรับและรับรู้ถึงการมีคุณค่าในตัวเอง คุณกำลังจะพูดคุยกับใครเนี่ยเขาคือคนที่สำคัญที่สุดในโลกณเวลานั้นแล้วนะ ถ้าคุณจะไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งไปคุยกับเขาคือถ้าเกิดคุยกับเขาคุณต้องใส่ใจเขาเพราะนั้นอาการอารมณ์อันนี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือนะครับผมต่อยอดให้ด้วยก็คือว่า คุยไปเล่นมือถือไปเนี่ยไม่ควรอย่างยิ่งไม่ควรอย่างยิ่งแล้วคนที่คุยกับเราเขาก็จะรู้สึกนะ ว่าโอ้เขาไม่ได้สนใจเราเลย บางคนโกรธเลยนะครับบางคนโกรธเลยนะครับที่ในระหว่างที่คุณ คุณลองนึกถึงตัวคุณเองคุณคุยกับเขาแล้วเขากำลังเล่นมือถือแล้วเขาก็เอออเอออไปเรื่อยคุณก็รู้ว่า ว่าเขาไม่ได้แคร์คุณเลยนะครับ ข้อสิบครับเวลาที่เราเจออุปสรรคคือเวลาที่เราจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง ไม่มีใครอยากเจออุปสรรคครับผมก็ไม่อยากเจอครับแต่ไหนๆจะเจอแล้วเนี่ย เรื่องอะไรจะทำให้เรารู้สึกแย่ไปมากกว่าจะจำเป็นคือเราต้องแย่รู้สึกแย่อยู่แล้วแหละอุปสรรคกูเซ็งว่ะแต่ถือโอกาสว่าเนี่ยมันคือ มองในมุมว่ามันคือการเพิ่มกล้ามเนื้อความแข็งแกร่ง พูดถึงตรงนี้ผมนึกถึงเวลาผมไปฟิตเนสผมไม่ชอบเลยนะครับไปฟิตเนสเนี่ยเพราะว่า มันหนักครับ คือคืออยู่ดีๆภรรยาผมก็บอกนะว่าอยู่ดีๆไปแบกเหล็กทำไมเนี่ยหนักนะครับ แต่ทุกครั้งที่ผมไปผมก็จะบ่นกับเทรนเนอร์ครับ เหนื่อยฮะหนักฮะ ยกไม่ไหวเลยฮะปวดกล้ามเนื้อฮะ เทรนเนอร์เขาก็จะยิ้มครับเขาบอก that's the point คือคือพูดง่ายๆว่าเขาก็จะบอกว่านั่นคือประเด็นเลยแหละ คือเขาบอกว่าถ้าถ้าอาจารย์มาแล้วอาจารย์ไม่ปวดอาจารย์มาฟรี ก็เข้าใจได้นะ อุปสรรคมันทำให้เราแข็งแกร่งไง ถ้าไปถึงแบบไม่ใส่เหล็กอะไรเลย ไปยืนแบบยกอะไรเบาๆ ก็ไม่รู้จะไปทำไมใช่ไหมมันไม่ได้เพิ่มอะไรให้ชีวิตเลยนึกออกปะไอ้ที่มันจะเพิ่มกล้ามเนื้อเรา มันคือต้องยกอะไรหนักๆ แต่มันก็ต้องไม่หนักเกินไปอารมณ์คล้ายๆแบบนั้น สิบเอ็ด นะครับ ยังมีคนที่อยากให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อตัวเราเองและตัวเขาอยู่เสมอ คือบางคนคิดว่าไม่มีใครรักเรามีครับ ผมว่าคนส่วนใหญ่ในโลกมีคนรัก มีคนที่เขายังอยากให้เรามีชีวิตอยู่ อย่างน้อยๆก็อยู่เพื่อตัวเรา แล้วก็หลายคนก็มีพ่อแม่พี่น้องมีคนรักมีมีญาติมีอะไรต่างๆเนี่ย ก็อยู่เพื่อตัวเขาครับ มีครับ แม้กระทั่งคนแปลกหน้าบางคนเนี่ย เขายังอยากให้เรามีชีวิตอยู่เลยครับ จริงๆนะครับ ผมเชื่อว่ามนุษย์เราโดยพื้นฐานเนี่ยเป็นคนดี เราเราไม่ได้มีเจตนาอยากให้ใครแย่หรอก แน่นอนมันมีคนแบบนั้นอยู่ใช่ มนุษย์มันมีความหลากหลายที่แบบเห็นคนอื่นตกต่ำแล้วดีใจอ่ะมันก็มี แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เราตกต่ำครับ ไม่งั้นเราจะเห็นไม่เห็นเคสที่แบบว่าคนบางคนแม้กระทั่งเสี่ยงชีวิตตัวเองนะไปช่วยคนที่แปลกหน้าเลยอ่ะเขายังทำเลยอ่ะถามว่าทำไมอ่ะทำทำไมอ่ะในเมื่อคนนั้นไม่รู้จักเลย คือเขาอยากให้คนคนนั้นมีชีวิตอยู่ต่อไง ถ้าเขาคิดว่าช่วยได้เขาก็ช่วย สิบสอง นะครับ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าครับ ไม่ได้มีคำว่าเดี๋ยวก่อน มีแต่คำว่าเดี๋ยวนี้ อันนี้ผมจำได้เป็นเคสของคุณทอฟฟี่ครับ ที่คุณทอฟฟี่เขาเดี๋ยวไปอ่านในหนังสือในรายละเอียดดูนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เพิ่งทราบเหมือนกัน แล้วป่วยนะครับ พอพอแบบหายจากการป่วยนั้นมาเนี่ย คือคุณทอฟฟี่บอกต้องใช้ชีวิตให้คุ้มนะ ไม่ไม่เอาแล้วเดี๋ยวก่อน มีแต่เดี๋ยวนี้ครับ เพราะฉะนั้นลองลองลองมันคืออย่างที่ผมอ่านผมผมเล่าให้ฟังครับ อ่านหนังสือแล้วมันแบบได้ได้ตกผลึก ชีวิตเราไม่มีความแน่นอนครับ เพราะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรทำเหอะ อย่าอย่าอย่าแบบ คือคำว่าอยากอะไรทำอะไรทำเหอะเนี่ยก็อย่าไปไปสุดโต่งนะ คือบางอย่างเนี่ยมันต้องคิดไม่อยากทำอะไรทำเหอะพรุ่งนี้ลาออกเลย กู้เงินสิบล้านมาลงทุนอะไรเงี้ยมันก็ก็เกินไปเนาะแต่ว่าหมายถึงเรื่องต่างๆอ่ะอยากขอบคุณใครขอบคุณเถอะอยากกอดใครกอดเถอะอยากโทรไปคุยกับใครโทรไปคุยเถอะอะไรเงี้ยข้อ สิบสาม ครับ คนที่เราต้องรักมากที่สุดคือตัวเราเองครับ อันนี้จบด้วยประโยคของมันเองครับ คุณจะรักคนอื่นด้วยก็ได้ แต่ถ้าคุณคุณไม่รักตัวเองมันมันก็ก็ไม่ควรอ่ะคุณคุณมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเป็นคนแรกที่คุณควรจะรัก แต่ผมก็ก็เคยเจอนะ คนที่เหมือนกับผมผมก็ไม่เข้าใจ ผมอาจจะไม่ได้เรียนทางด้านจิตวิทยามาว่าตอนเด็กๆเขาจะเป็นอะไรยังไง แต่ว่าเขาจะทำบางอย่างที่ทำให้รู้สึกผิดเวลาตัวเองมีความสุขอ่ะมันจะมีแบบนี้เหมือนกัน ผมเคยเจอครับ คือแบบถ้าลึกๆแล้วพอตัวเองมีความสุขมันมันดูดูผิด ก็อาจจะถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าเธอห้ามมีความสุขก็ได้นะ แต่ point คือไม่ว่าตอนเด็กจะเป็นยังไงตอนนี้เราก็เปลี่ยนได้ครับ รักตัวเองมากๆนะครับ สิบสี่ ครับ แสดงความรักคำขอบคุณให้แก่กันและกันในขณะที่มีชีวิตอยู่ อันนี้จำได้นะในหนังสือของคุณทอฟฟี่เนี่ยพูดถึงคุณกิฟต์แคทริยานะคุณกิฟต์ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ผมก็คุ้นเคยแล้วก็เจอใน เฟซบุ๊กอยู่เรื่อยๆนะครับคุณคุณกิฟต์เนี่ยทำอะไรลิงก์ ก็เป็นการเขียน ให้อะไร กับคนที่เสียชีวิตไปนะครับ แต่ point ที่มันตกผลึกที่คุณทอฟฟี่เอามาเขียนตกผลึกคือ การเขียนแบบนั้นก็ดีแหละ แต่ว่า เราก็ทราบนะว่าเราเขียนแล้วคนที่เขาจากไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเวลามาอ่านนะเขาอ่านไม่ได้แล้วอะเขาไปแล้วอะ เพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหม ถ้าเราจะอยากเขียนอะไรแบบนั้น ขอบคุณใคร แสดงความรักใครเนี่ยทำได้ในขณะที่ มีชีวิตอยู่ นะครับ ก็ก็เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนะครับ เป็นเรื่องที่ควรจะคิด สิบห้า ครับ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าแบบไม่มีอะไรต้องเสียดายครับ ผมจำได้ว่ามีเรื่องของคนคนหนึ่งที่เป็นมะเร็ง ขั้นสุดท้ายอายุ สี่สิบเก้า มั้ง แล้วก็เขียนในบทความ ว่าเขาอายุ สี่สิบเก้า แล้วเขากำลังจะจะตายแล้วนะ แต่ว่าเขาไม่มีอะไรเสียดายเลยแหละ แล้วเขาก็ในหนังสือคุณทอฟฟี่ก็จะเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงไม่เสียดาย แต่ว่าให้ข้อคิดว่า เขาใช้ชีวิตแบบคุ้มค่าครับ เขาทำอะไรทุกอย่างที่เขาอยากทำแล้วอะมันก็ไม่มีอะไรเสียดาย จริงๆเป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนควรจะคิดเนาะ ว่าทุกวันนี้เราได้ยังมีอะไรที่มันยังค้างคาใจอยู่ไหม ถ้ามีรีบทำซะ คือผมผมไม่อยากให้ใครเป็นอะไรนะ ต้องพูดแบบนี้ก่อน แต่ว่าเราไม่รู้ในอนาคตอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยทำอะไรทำได้ทำเลยครับ บอกรักใครได้บอกรักเลยครับ กอดใครได้กอดเลยครับ แล้วในช่วง moment สมมุติว่าทุกคนจะมี moment นั้นในที่สุด แต่ว่าก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเร็วอะแต่ว่า moment สุดท้ายของชีวิตเราเนี่ยเราจะแบบยิ้มกับมันได้ว่าฉันทำทุกอย่างแล้วอะคือจบแล้วอะนะครับ และข้อสุดท้ายครับข้อ สิบหก นะครับ คนอื่นจะคิดอย่างไรเป็นเรื่องของเขาครับ เราจะใช้ชีวิตอย่างไรก็เป็นเรื่องของเรา คืออย่าไปเอาความคิดของคนอื่นมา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 ยึดถือมากนัก ไม่ใช่ห้ามฟังคนอื่นนะ ฟังได้ แต่ถ้าเกิดคุณแคร์แต่แต่เสียงคนอื่นจนไม่ไม่สนใจความต้องการของตัวคุณเองเลยอะ่ะ คุณก็จะไม่กล้าทำอะไรเลยครับ คุณก็จะทำในสิ่งที่แบบ คนนั้นจะว่าไหมคนนี้จะว่าไหมแล้ว ผมว่าสุดสุดท้ายคุณอาจจะไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง เพราะกลัวคนว่า เอาตรงๆนะครับ ไม่ค่อยมีใครสนใจเราขนาดนั้นหรอก จริงๆ นะครับ ก็ ดีผมผมพูดสรุปสั้นๆว่าดีครับ หนังสือนะ เราต่างเป็นฮีโร่ของใครบางคน เขียนโดยคุณทอฟฟี่แบรดชอว์นะครับ ลองไปหาซื้ออ่านกันได้นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.